ขั้นตอนแรกให้กดเข้าไปที่ Play Store จากนั้นพิมพ์ในช่องค้นหาว่า Carrier Smart Wi-Fi และกดเข้าไปในแอปพลิเคชันเพื่อทำการดาวน์โหลด ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi จากเราเตอร์ Wi-Fi ที่พักอาศัยของท่าน จากนั้นทำการกดเปิดที่ตัวรีโมทและแอปพลิเคชัน เข้าไปที่ตัวตั้งค่า แล้วเลือก New Device แล้วทำการกดปุ่มโหมดที่รีโมทค้างไว้ อย่างน้อย แปด วินาที หรือจนกว่าหน้าจอจะแสดงคำว่า เอ พี ให้ทำการกด Next แล้วใส่รหัสผ่านเพื่อเชื่อม Wi-Fi ที่เราใช้อยู่ในปัจจุบัน ทำการกด Next จะเห็นได้ว่าแอปพลิเคชันจะสั่งให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวรีโมท เพื่อที่จะสามารถควบคุมผ่านโทรศัพท์มือถือได้ โดยกดปุ่ม Setting ที่หน้าแอปพลิเคชัน จากนั้นตัวแอปพลิเคชันจะเด้งเข้าไปที่หน้าตั้งค่า Wi-Fi ในตัวเครื่อง หรือจะมีตัว Wi-Fi ของรีโมทแสดงบนแอปพลิเคชันให้อัตโนมัติ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับรุ่นและเวอร์ชันของโทรศัพท์นั้นๆ ทำการกดเพื่อเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ของรีโมทที่มีชื่อว่า Aircon underscore ตามด้วยรหัส หก ตัวของรีโมท และกลับมาที่ตัวแอปพลิเคชันเพื่อกด Next ข้อควรระวัง หากที่พักอาศัยของท่านใช้รีโมท Wi-Fi มากกว่า หนึ่ง ตัว ควรทำทีละ หนึ่ง อุปกรณ์ เมื่อสังเกตที่ตัวรีโมทจะเห็นได้ว่าสัญลักษณ์ เอ พี มีการกระพริบ ซึ่งหมายถึงว่าแอปพลิเคชันกับตัวรีโมทกำลังเชื่อมต่อกัน โดยแอปพลิเคชันจะสามารถทำการตั้งชื่ออุปกรณ์ได้ เพื่อความสะดวกในการเรียกใช้งาน และใส่รหัสผ่านตามที่แอปพลิเคชันกำหนด ทำการกด Finish และรอผลสักครู่ จากนั้นหน้าจอจะแสดงคำว่า Successful ทำการกดโอเค ถือว่าแอปพลิเคชันเชื่อมต่อกับรีโมทสำเร็จ สามารถใช้งานได้ เมื่อทำการเชื่อมต่อเสร็จแล้ว หน้าจอจะแสดงผลและมีปุ่มต่างๆ ดังนี้ เมื่อทำการกดปุ่ม Fan Mode จะสังเกตเห็นว่าที่ตัวรีโมทก็จะเป็นสัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ Fan Mode ด้วย เมื่อลองกดปุ่มปรับระดับความเร็วพัดลม โดยที่สัญลักษณ์ เอฟ สาม ในตัวรีโมทจะหมายถึง Fan High ในแอปพลิเคชัน เอฟ หนึ่ง คือ Fan Low และ เอฟ สอง คือ Fan Medium และเมื่อทำการปรับมาที่ Cool Mode และกดปุ่มปรับระดับความเร็วพัดลม จะมีฟังก์ชัน Fan Auto เพิ่มขึ้นมา ซึ่งหมายถึงพัดลมทำงานตามความแตกต่างของอุณหภูมิห้องกับอุณหภูมิที่ตั้งไว้ โดยมีสัญลักษณ์คือ เอฟ เอ เมื่อทำการตั้งค่าอุณหภูมิ โดยการปรับอุณหภูมิเพิ่มขึ้นหรือลดลง จะเห็นได้ว่าที่ตัวรีโมทจะแสดงค่าที่เราปรับเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามแอปพลิเคชัน แล้วจะมีการกระพริบสักระยะ จากนั้นรีโมทก็จะโชว์อุณหภูมิห้องที่วัดได้ในปัจจุบัน โดยที่ตัวแอปพลิเคชันและรีโมทยังสามารถสั่ง เปิด ปิด ตัวใดตัวหนึ่งเพื่อสั่งหยุดเครื่องปรับอากาศได้ ทั้งนี้ตัวแอปพลิเคชัน Carrier Smart Wifi ยังสามารถแชร์ให้ครอบครัวควบคุมเครื่องปรับอากาศในห้องต่างๆได้ โดยสแกน คิว อาร์ Code โดยกดค้างที่ตัวเครื่องที่เราต้องการแชร์กับครอบครัว จากนั้นหน้าจอจะแสดง คิว อาร์ Code ขึ้นมา ให้นำโทรศัพท์มือถืออีกเครื่องที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไว้แล้ว มาสแกน คิว อาร์ Code โดยกดที่ปุ่มตั้งค่า แล้วเลือก Existing Device แล้วกดสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอจะแสดงผล Successful แล้วกดโอเค จากนั้นก็จะสามารถควบคุมเครื่องปรับอากาศด้วยกันได้ ดังตัวอย่างที่จะแสดงต่อไปนี้